โอเคครับสวัสดีครับหมอตู่จากนะมาดูเคสแผลปานนมเนาะที่3
จ้ะ
สัปดาห์
3 สัปดาห์เคสน้องไรเดอร์นะจ๊ะ
ใช่ อันนี้ก็
วันนี้มาเป็นเรนเดียร์เลยเนาะ
ใช่วันนี้เป็นเรนเดียร์น้องเรนเดียร์ อันนี้เรียบดีเลยครับนะ เรียบดีสนิทเนี่ยทำคือไม่ติดเลย3 สัปดาห์หายถือว่าหายดีมากอันนี้เอาไหมตัดไหมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ mini drain ออกไปเรียบร้อยแล้วเห็นครับพวกนี้เรียบสนิทไม่มีน้ำเหลืองค้างกัน
จ้ะ นี่เดนของหมออยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
อยู่กับรอยแผลเลยนี่รอยออกไปใช่ไหมจุดเล็ก
จุดเล็กๆเนาะ เนียนมาก ก็เคสนี้ดีเลยใช่ไหมจ๊ะ
ดีเลยดีเลยถือว่าหายดี
ปัญหาเดิมของน้องคืออะไรนะหมอ
คนนี้ก็เต้านมคล้อยนิดหน่อยไม่มีอะไรบ้าง
จ้ะ
แค่จะปกติเลย แล้วก็ฐานเต้านมต่ำนิดหนึ่งนะอยู่ประมาณนี้
ความยากถ้าเต็ม10ของน้องไรเดอร์หมอให้เท่าไหร่จ๊ะ
กลางๆนะประมาณครึ่ง 4-5 ไม่ได้ยากมากแค่นี้
โอเค ก็เดี๋ยวรอแผลเข้าที่แล้วก็ถึงกระบวนการลดขนาดหัวนมเนาะ
ใช่ หายดีหายดีกัน
หมอตู่แล้วอย่างเงี้ยสำหรับ ขนาดของปานนมส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นแผลปานนมเนี่ยคนไข้ถามว่าเราสามารถเลือกขนาดของตัวปานนมได้ไหมจ๊ะ
ปานนมเวลาเป็นแผลปานนมเนี่ยต่อให้เราลดขนาดไหนก็ตามมันจะไอ้รอบปานนมเนี่ยจะมีกล้ามเนื้ออยู่
จ้ะ
เพราะนั้นบางทีมันจะดึงขยายบ้าง
อืมก็คือเหมือนเวลาเขาเรียกว่าอะไรเหมือนตัวเวลาแผลหดรั้งเนาะแผลเป็นหดรั้งประมาณ
ไม่ต่างกันต่างกันต่างกัน
อ๋อต่างกัน
คือปกติคนเราจะมีกล้ามเนื้ออยู่ใต้ผิวหนังเนี่ย
จ้ะ
มีไม่กี่ที่ก็คือที่คอที่
จ้ะ
เป็นผัดมาปกติกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีพวกในสัตว์กินหญ้าพวกวัวพวกควาย
อืม
คนจะมีตรงคอที่เดียวไก่ที่ก็คือไอ้กล้ามเนื้อรอบปานนมเนี่ย
อืม
มันจะหดเข้าหดออกได้ เพราะนั้นไอ้ตัวเนื้อเยื่อปานนมเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันหดได้ขยายได้หดได้ขยายได้เพราะนั้นบางคนที่กล้ามเนื้อแข็งแรงมากๆเนี่ยเวลาเราตัดไปต่อให้เล็กก็ตามมันจะดึงขยายออกสมมติเนี้ยอันนี้เห็นเป็นหัวนมเนี่ย
จ้ะ
ช่วงที่มันดึงขยายออกเนี่ยหัวนมพวกนี้จะลาบลงเลย
อ๋อ
เพราะนั้นมันคือบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อพวกนี้แข็งแรงแตกต่างกันคนไหนที่กล้ามเนื้อแข็งแรงน้อยหน่อยบางทีตัดไปมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลย แต่บางคนที่กล้ามเนื้อแค่ค่อนข้างแข็งแรงมากตัดไปปุ๊บเนี่ยบางทีขยายออกค่อนข้างเยอะแล้วก็หดตัวกลับเข้ามาได้แต่มันต้องรวมกับ ผิวหนังรอบๆอีกทีในการปรับตัวพวกนี้เราจะประเมินจากพวกนี้แล้วเราถึงจะรู้ว่าเราจะใช้ไซส์เท่าไหร่ในคนเนี้ยออกมาแล้วจะสวยพอดีไม่มีปัญหา
แล้วสำหรับในเรื่องของตัวหัวนมอะครับหมอถ้าเกิดคนไข้เขามีโจทย์มาเลยว่า เอาหัวนมแบบนาโนเลยเนี่ยหมอทำได้ไหม
ดูเคสนี้ดูเคสนี้ดูเคสนี้ก่อนเคสนี้เป็นหัวนมแฝดนะครับมีสองหัวที่มันเชื่อมเป็นแฝดติดกัน
อ๋อ
เนี่ยสองหัวคนนี้มีหัวนมสี่หัวไอ้ข้างนี้เชื่อมนิดเยอะนิดนึงเนาะเคสอย่างเงี้ยสมมุติว่า ถ้าเราจะ ตัดเหลือ ปานนมใหญ่นิดนึงนะครับปานนมใหญ่นิดนึงเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราเลื่อนหัวนมมันเนี่ยไอ้เนี่ยจะลงจะเล็กลงอีกหน่อย แต่ไอ้ของคนนี้ตอนนี้ใช่ไหมอันคือเราเปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อมันหด
อืม
มันก็เลยเห็นปานนมที่เล็กค่อนข้างเล็กมาก
ค่อนข้างเล็กอืม
ใช่พออากาศเย็นปุ๊บเนี่ยอากาศร้อนนี่เนี่ยตัวมันจะขยายออกอีกแบบนึง
อืม
เพราะนั้นอันนี้พวกนี้เราต้องกะจากพวกนี้เราจะรู้ว่าเคสเนี่ยมันต้องเหลือเท่านี้แล้วเราก็พอวางสุดท้ายแล้วจะพอดี
โอเค อ่ะก็ถ้าเกิดคนไข้ที่อยากมีหน้าอกสวยๆแบบนี้เนาะแล้วก็อยากเป็นน้องเรนเดียร์ของหมอตู่อย่างเงี้ยเนี่ยเจอหมอตู่ได้ที่ไหนจ๊ะ
ชั้น 4 ปิยเวชนะครับจันทร์เสาร์
โอเคขอบคุณจ้า